大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 参加参加อยู่ใน เอช เอส เค สาม เป็นคำกริยาแปลว่า เข้าร่วม เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我和他们一起参加唱歌比赛。我和他们一起参加唱歌比赛。ฉันกับพวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลงด้วยกัน และตัวอย่างที่สอง 我想参加跑步比赛。我想参加跑步比赛。ฉันอยากเข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。